สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนคนที่ชอบสะสมพระสมเด็จหรือว่าพระต่างๆคณาจารย์ ต่างๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้ อาราธนาพระสมเด็จ วัดระฆัง สร้างเมื่อปี 2515 นะครับ ที่วัดระฆัง ครบรอบ วันมรณภาพของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี100 ปีนะครับ สมัยนั้นผม อายุเพิ่งได้ประมาณ 7 ขวบ FC เพื่อนๆครับ ตอนนี้อายุ61 ปีเต็ม พระองค์นี้สร้างเมื่อปี 2515 ในขณะผมอายุ 7 ขวบเพิ่งเข้าโรงเรียนป.1 FC ได้53 ปีที่ผ่านมานะพระองค์นี้นะถือว่ายุคเก่าโบราณยุคนั้นผมเป็นเด็กป.1 นะ ไปโรงเรียนกางเกงก็มีแต่แม่ทอให้นะครับ คือว่าเนื้อหามวลสารที่ท่านสร้างขึ้นยุคพ.ศ. 15เนี่ย ได้นำมวลสารที่ เป็นมวลสารของสมเด็จ เก่า ของ สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านเก็บไว้มาบดใหม่นะครับมาผสมบทใหม่นะฮะ คือองค์นี้ผมก็ได้รับ มรดกจากคุณพ่อชู พลอยหิน นะฮะคุณพ่อบุญชูพลอยหินนะฮะ ท่านเป็นทหาร ยุค สงครามเกาหลีล่ะครับ ท่านพูดให้ฟังว่าท่านเป็นทหารหน่วยปืนใหญ่ ดูนะครับโอ้โห ผมไม่ได้ติดอะไรนะครับไม่ได้วางด้วยอะไรนะผมวางเบาๆทีนี้ผมก็จะให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ วางถ้าขยับนี่คือ จะหลุดนะฮะผมจะค่อยๆด้านหลังนี้ผม กรอบใส่กรอบพลาสติก หลายปีคืนหลังแล้วทีนี้กรอบมันก็เลย เป็นพลาสติกมันก็กรอบนะฮะกรอบ แตก ดีพระไม่หัก แต่ ผมก็เลยเอาไปให้ช่าง ใส่กรอบใหม่ ให้เขาแกะออก ทีนี้เขาแกะออกเขาก็บอกว่ามันบิ่นนะมันหลุดตามมุมตามอะไรเขาก็เก็บเศษไว้ให้อยู่นะฮะ และทีนี้ผมก็เลยมา บีบ ซ่อมฮะซ่อมเอากาวซ่อมเพราะว่ามันมีองค์เดียวของ พ่อที่เก็บไว้รุ่นนี้ฮะ ที่ดูตามหนังสือแล้วโอ้โหสุดยอดละครับมวลสาร ข้างหลังนี่ผมจะเคลือบกาวไว้นะฮะกาวตาช้างไว้ หลายปีแล้วล่ะครับหลายปีแล้ว ผมเคลือบไว้หลายปีแล้วฮะดูเอานะฮะ เนื้อข้างนอกนี่จะเป็นกาวนะครับมีกาวนะฮะเพราะว่าผมกันไม่ให้มันสึกฮะ เพราะว่าสมบัติชิ้นนี้ผมจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานไม่ใช่ว่าผมจะ ซื้อจะขายนะครับเพราะว่า พระสมเด็จชิ้นนี้เป็น สมบัติของพ่อที่เก็บไว้ให้นะฮะ ประสบการณ์ห้อยเดี่ยวก็ เกิดกับผมก็ มีเยอะแยะไปหมดนะฮะเกิดกับผมนะฮะ แต่เกิดกับท่านอื่นก็ไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าองค์นี้นะผมจะติดตัวมาตั้งแต่ผม มาอยู่กรุงเทพ อายุ14 ขวบสมัยนั้นนะฮะ ประมาณ13-14 ขวบจบโรงเรียนป.5 ป.7 นะฮะป.6 ป.7 สมัยนั้นนะฮะดูเอาครับ และทีนี้จะให้ดูด้านข้างนะ FC ดูด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นยังไงนะฮะ ตั้งมั่นสิหลวงปู่ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับผ่านการใช้จะเงาวาวจับ ผมจับไปจับมาลูบคลำอยู่ เรื่อยนะครับรูปจับศึกษานะครับเพราะว่าผมจะไม่ขายให้ FC ให้เพื่อนๆได้ดูว่าของแท้เป็นอย่างนี้นะครับ ใครจะว่ามันบินมันได้มีการซ่อมราคา ไม่ได้หรอกครับ เขาซื้อกันไม่ถึงพันอะไรเขาผมก็ไม่ได้สนนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ขายนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่า พระรุ่นนี้ ที่ผมประกันได้คือของพ่อ แล้วก็ดูตามเนื้อหาสาระนะฮะ มันเป็นเนื้อหามวลสารของวัดระฆังรุ่นเก่า เกือบ 100% นะครับ ดูเอาเพื่อนๆ ไม่ได้โม้นะครับ ขยายให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้นี่เม็ดดำๆนี่ครับดูเอาครับเม็ดดำๆนี่ครับเบิ่งเอาครับเม็ดดำๆเป็นอะไรครับ ยังไงครับเนี่ยขยายเต็มที่นะครับของผมขยาย5เท่า5เท่าครับ 5.1 เป็นกล้องโทรศัพท์เนาะมันก็จะขยายอันนี้ขยายเต็ม6เท่านะครับ6เท่าเดี๋ยวผมก็ขยับหา มุมที่มัน จะแจ้งแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวดูก่อน ดูเอานะครับเนี่ยผมจะพยายามให้ดู เนื้อด้านข้างนี่ไม่ได้โดนอะไรนะครับคือธรรมชาติ มีโดนกราวข้างหลังที่ผมเคลือบข้างหลังไว้ กับมุมกระเทาะออกด้านมุมนะครับ ทีนี้ก็กลับมาดูด้านหน้าใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ FC ครับ ดูนะครับ สุดยอด จริงๆนะครับ ไม่มีทิฏฐินะครับ ของแท้จริงๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับเศียรโต พิมพ์ A เศียรโตนะครับเม็ดไข่ปลานะครับไข่ปลานี้จะไม่ติดนะครับ ไข่ปลากระเทาะออกไปแต่มี ฐานของไข่ปลา ที่ เซียนท่านว่าไข่ปลาไข่ปลานะ แล้วแต่เขาจะว่าไปนะครับผมก็ไม่ได้ว่าไข่ปลาหรอกแบบนี้มันอาจจะเกิดที่แม่พิมพ์นะครับ เพราะไข่กดรุ่นนี้ไปสักพักหนึ่งอ่ะ ไข่ปลามันอยากหลุดมันอยากไม่ใหญ่ไม่เลือมันเลือน ท่านก็เลยแก้อีก พิมพ์ใหม่ผมว่านะมันเลยเกิดมีพิมพ์ไข่ปลา เล็กกว่านี้อีกขยับออกจากใต้ฐาน นั่งขององค์พระพุทธรูปนี่นะฮะ มันจะขยับห่าง พอมีไข่ปลา เม็ดเล็กห่างก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งแล้วทีนี้ก็มีเรือนอีกนะ เนี่ยสังเกตเอาครับ FC นี่คือของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะ รักแร้นะครับรักแร้ก็จะ คมชัดนะครับ ด้านข้างเอียงๆหน่อยนะครับผมจะเอามาให้เอียงๆหน่อยนะ จะเลย FC เป็นไงนี่ของแท้นะครับดูเอานะครับต้องมี รอยของผ้าสังฆาตินะครับ มีร่องผ้าสังฆาตินะครับบนหน้าอกนะครับดูเอาครับ เห็นไหม ผ้าสังฆาจะมาจรดตรงสะดือพอดีนะครับ ตรงสะดือนะครับตรง เลยมือ สองด้านชนกันนะฮะ ดูเอานะครับร่องเท้าร่องหน้าตักก็จะเป็นแอ่งนะครับก็เป็นแอ่ง ดูเอาเหมือนกันกับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง รุ่นยุค แรกยุค หลังยุคกลางยุคหลังนะฮะประมาณนี้นะฮะ มันเนื้อหานี่เหมือนกันเลยครับที่ถ้าผ่านการใช้จะเป็นอย่างนี้นะครับ บางทีของอาจารย์ที่เก็บไว้หลายๆท่าน ท่านไม่ได้ใช้ไม่ได้เอาออกจากกล่องมันก็อาจจะ เป็นคราบ แป้งของวัด ยังเป็นพุนๆอยู่นะนี่คือใช้คือจับถู จับต้อง บ่อยนะฮะตั้งแต่ผมเป็น หนุ่มอายุ13-14 ขวบจนป่านนี้นะฮะ กรอบว่าเที่ยวแตกเที่ยวเลาะเที่ยวล่อน แกะออกแกะเข้าเปลี่ยนกรอบหลายๆอย่างนะฮะหลายๆกรอบนะครับ ตอนรุ่งเรืองก็เอาไปใส่กรอบทองคำ เขาก็หุ้มแบบดีก็มาแกะออกก็บินไป ทีละนิดละหน่อยนะฮะ แต่ไม่ได้บินที่องค์พระนะครับมัน จะบินที่ กระบินบินอยู่แถวที่ ซุ้มนะฮะองค์พระ ไม่มีการซ่อมนะครับ กลางองค์พระจะมี บินนะฮะ จะมีบินอยู่ตรงซุ้มนี่นะครับกับมุมนะครับ สวยงามนะครับอลามตานะครับ ดูเอานะครับ คลิปนี้พ่อใหญ่หมอลำก็ ไม่มี อะไรจะตอบแทนของ FC ผมก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์ ขอบุญบารมีขององค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตและสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้จงบันดาลให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเก็บอย่าจน สวัสดีครับ